จะเอาแบบว่าเดือนเดียวเอาให้ดีปิ้งเลยไม่ไม่ได้ฮะมันมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆใช้ใช้ไประยะสม่ำเสมอแล้วก็สังเกตมันจะมันค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นไม่ใช่ว่าใส่ปั๊บเดียวจะวิเศษปิ้งเลยงั้นมันเป็นไปไม่ได้ฮะ
ค่ะ อืม
มันต้องต้องใช้ระยะเวลาระยะเวลาเราสังเกตดูเอาแต่ว่าต้นทุนลดแน่ต้นทุนลดแน่แล้ว
ต้นทุนลดแน่
ต้นต้นไม้ตอบโจทย์
ๆ อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มาพบกับช่วงรองลุยสวนนะคะแหม่มมาพร้อมกับอาจารย์สหภาพค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีเนาะ
อำเภอขลุงครับ
อำอำเภอขลุงค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ ให้น้าแนะนำตัวนิดนึง
ผมขวัญชัยปีตานนท์ครับเจ้าของสวนกระดุมทุเรียนกระดุม
อ่า
ที่สวนแห่งนี้มีมีพันธุ์อะไรบ้างครับเนี่ย
ตอนนี้ที่ปลูกก็คะกันระหว่างกระดุมกับหมอนทองครับแต่เดิมเนี่ยแปลงเนี้ยจะเป็นทุเรียนกระดุมหมดทั้งแปลงอายุอายุประมาณยี่สิบปี
ค่ะ อ่า
แล้วก็ ปีหกสิบเนี่ย ได้พบกับวิกฤตโรคราสีชมพู
อ่า
และกับ เชื้อราไฟทอปธอร่า
ค่ะ
สมัยที่ผมใช้ทีแรกจะใช้ผลิตภัณฑ์ตามร้านค้าทั่วไป
ค่ะ
เป็นสาหร่ายกับน้ำตาลทางด่วน
อ่า
ฮะพอพอเอามาพ่นนะเชื้อรามันเข้าพอมันพอมันเข้าเนี่ยน้ำน้ำตาลทางด่วนกับสาหร่ายเนี่ยเป็นอาหารของเชื้อราด้วยพอเข้าแล้วหนึ่งอาทิตย์ต้นต้นหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเร็วมากเขาจะกินเร็วมากฮะเชื้อเชื้อราจะตายเร็วมากเลยหมดทั้งสวนฮะเหลือเหลือสองต้น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ทั้งสวนทั้งสวนในเรือทอง
คือ คือที่เห็น
ก็เลยมาดูใน YouTube ฮะ
ค่ะ
ผมก็ศึกษาใน YouTube ก็เปิดเปิดไปเปิดมาก็ไปเจอนายหนูกมล
อ่า ค่ะ หนูกมลอ๋อไหนหนูกมล
เทป เทปเทปของในคลิปของนายหนูกมล
ค่ะ ค่ะ เออ
เขาพูดถึงผมสะกิดใจอยู่คำหนึ่งคือว่า เวิลด์แพลนท์เนี่ยเป็นเป็นสารที่เป็นสารอาหารครบ แต่ว่าไม่มีน้ำตาลทางด่วนและสาหร่าย
อืม
พอฉีดไปเนี่ยพอพอพอฉีดไปเนี่ย มันจะไม่เป็นอาหารของเชื้อราผมก็เลยสนใจผมก็เลยติดต่อไปทางนายหนู
อืม ค่ะ
นายหนูกมลเนี่ยติดต่อไปทางนายหนูกมลก็เลยติดต่อกันมา
อ่า ค่ะ ก็เลยช่วยฟื้นได้ ต้นที่เหลืออยู่ใช่ไหมคะ
ครับลองต้นเขาก็ดีขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ปลูกใหม่ที่ปลูกใหม่ก็ก็ลงกระดุมใบใหม่ครับ
อ๋อ น้าบอกว่า ตอนเนี้ยต้นทุนอ่ะลดลงไปเยอะมาก
อืม
จากจากเอ่อเขาเรียกอะไรจากผลิตภัณฑ์น่ะที่เคยใช้หลาย ๆตัว
ตามตามท้องตลาดนะหลายๆตัว
ตามท้องตลาดที่เคยใช้หลาย ๆ ตัวก็คือลดลงไป
ลดลดลงไปถอดทิ้งหมด
อ่า แล้วก็ทั้งยาฆ่าแมลงตอนนี้ก็คือลดปริมาณอีก
ลดลงครึ่งหนึ่งครับ
เออเออเออ
อ่า
ลดลดลงครึ่งหนึ่ง
ที่ที่ถอดทิ้งมีอะไรบ้าง
ค่ะ
<laughs> ไล่เลยไหมมีเออ
ที่ถอดทิ้งก็
ค่ะ
สาหร่าย
เออสาลาย
สาหร่ายน้ำตาลทางด่วน
ตาล
ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยน้ำ
โอ้โอ้โหโอ้โหเยอะเลย
ฮอร์โมนต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่
ฮอร์โมนต่างๆฮะ
โอ้โหนี่ทิ้งเลยตอนเนี้ย
ไหมคะอ๋อ
ทิ้งเลยเหลือแต่
อ่า
เวิลด์แพลนท์อยู่ตัวเดียว
นี่
ค่ะ
นี่นี่ลดต้นทุน
แล้วก็มีทางดินก็เป็นหญิงเกษตร
ครับ
แล้วก็จะเหลือพวกยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลงลดลงครึ่งหนึ่ง
ยาฆ่าหนอน
ต้องต้องต้องทดลองดูฮะต้องทดลองดูฮะแต่ว่าจะเอาแบบว่าเดือนเดียวเอาให้ดีปิ้งเลยไม่ไม่ได้ฮะมันมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆใช้ใช้ไประยะสม่ำเสมอแล้วก็สังเกตมันจะมันค่อยๆดีขึ้นค่อยๆดีขึ้นไม่ใช่ว่าใส่ปั๊บเดียวจะวิเศษปิ้งเลยงั้นมันเป็นไปไม่ได้ฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
มันต้องต้องใช้ระยะเวลาระยะเวลาเราสังเกตดูเอาแต่ว่าต้นทุนลดแน่ต้นทุนลดแน่แล้ว
ต้นทุนลดแน่
ต้นต้นไม้ตอบโจทย์
ๆ อ่า วันนี้เราก็ได้ความรู้มากเลยค่ะ แล้วก็ได้เทคนิคดีๆ จากน้าขวัญชัยเนาะ
ครับ
ครับโอกาสนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับมา ร่วมกันใช้คู่หูมหัศจรรย์และก็หญิงเกษตรเพื่อ ช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรและทำให้เกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับพวกเราคอยติดตามผลงานของพวกเราทั่วประเทศนะครับจะนำเสนอเป็นระยะระยะ ช่วงนี้พวกเราทั้งสามท่านนะขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับลาไปแล้วนะครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพน
เวอร์แพนหญิงเกษตร
หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดี ใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ช่วยปลดหนี้เย
เย้
้